มาดูผัก ผ่านไป 7 วันนะคะ ผ่านไป 7 วัน มีตั๊กแตนตัวเล็กๆด้วย เนี่ยค่ะ ผ่านไป 7 วัน ที่เล็กบำรุงนะคะ ใส่ปุ๋ยเม็ดดำๆที่เป็นสารปรับปรุงดินนะ แล้วก็บำรุงผักด้วย แล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำเบิกบานนะคะ สวยมากเลยค่ะ เก็บกินได้เลย เนี่ย อาจจะแบบว่าไม่สวยที่สุดเหมือนที่ตลาดนะคะ ที่มันต้นอวบใหญ่แบบเขียวๆ แต่นี่คือเราปลูกแบบปลอดภัยปลูกกินเองนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ น่ากินมากเลยค่ะ ดู ผ่านไป 7 วัน ทีนี้จะพาไปดูที่เล็กย้ายต้นกล้าใหม่ อันนี้คือมาติดตามผลนะคะ มาติดตามผล แล้วก็ก่อนพาไปดูจะพาดูต้นกล้าแรกๆนะคะ ที่หว่านลงดินแล้วมันมากองกันนะ เพราะว่าเราใช้สายยางรดนะคะ เนี่ยเป็นต้นกล้าแบบนี้ทุกคนเนี่ย นี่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  ถ้าอยู่ใต้ต้นแบบนี้คือย้ายใส่กระถางหรือพื้นที่ว่างได้เลยนะคะ เอาไปย้ายเนาะ ผ่านไป 7 วันก็จะโตประมาณนี้ เดี๋ยวเล็กพาดู เนี่ยค่ะ เพิ่งรดน้ำไป นี่ใช้สายยางรด เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือ 7 วัน เมื่อกี้ 7 วันที่เราบำรุง ส่วนนั้นก็จะกินได้แล้ว เนี่ยค่ะ นี่มีบางต้นที่โต อันนี้ปลูกแฝดด้วย เนี่ยค่ะ ก็อีกประมาณ 3 วันก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ก็จะทยอยกิน นี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือย้ายใหม่ ต้นไหนที่อยู่เดี่ยวๆ ได้อาหารเต็มๆ ก็จะโต โตไวมากค่ะ ท่านผู้ชมดู น่าจะอร่อยมากกรอบ ถ้าใครอยากให้รสชาติดีก็มารดจุลินทรีย์นมสดนะคะ หรือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักนมนะ โอ้โห ดูค่ะ น่ากินมาก สวยมากๆเลยค่ะ นี่ 7 วันก็จะได้ผลแบบนี้อะ เผลอเด็ดออก ไม่มีรากนะคะ ถ้ามีหญ้ามีอะไรก็มาดึงออก จะมีผักชีด้วยนะ ผักชีระหว่างต้นแล้วก็เล็กก็หว่านดาวเรืองลงด้วยค่ะ ต้นกล้าดาวเรือง เดี๋ยวโตแล้วก็ย้ายไปปลูกนะคะ นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ วันนี้ย้ายมาใหม่เป็นวันที่ 2 ค่ะ เป็นวันที่ 2 ตรงนั้นปลูกคุณนายตื่นสาย ปลูกใหม่นะคะ อันนี้วันที่ 2 เราก็จะมาบำรุงปุ๋ยเหมือนกัน เล็กมีปุ๋ยขี้หมูนะคะ ก็จะเอามาใส่สลับกันไปนะทุกคน ปลูกกินเองนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ แปลงเล็กๆ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นผักกาดเขียว ผักกาดเขียวใหญ่ ส่วนมากจะลงดอกไม้นะคะ คุณนายตื่นสายเพียบเลย สวยค่ะ ยังไม่บานนะคะ ตอนบานนี่สวยมาก ใครสนใจสั่งได้นะคะ คุณนายตื่นสายเล็กส่งนะ เนี่ยค่ะ สวยๆ มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่ อย่าลืมไปปลูกผักกินเองกัน เนี่ยค่ะ แปลงรวมๆก็จะประมาณนี้ พื้นที่ว่างตรงไหนก็ปลูกเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือ เห็นไหม มะเขือยาวสีเขียวค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ กุหลาบ เพิ่งโรยไปนะคะ เดี๋ยวมาตัดแต่งกิ่ง รดน้ำเรียบร้อยค่ะ ค่อยๆเลื้อยขึ้นด้านบนละ ปลูกใส่ล้อยางรถยนต์ ประเด็นคือพามาดูผักบำรุงไป 7 วันกินได้แล้ว กินได้แล้วค่ะ ต้นนี้สวยมาก ภูมิใจมากค่ะ ปลูกกินเองนะ มันจะมีแมลงมากัดกินด้วยนะคะ เวลาตัดก็ตัดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแตกยอดให้กินใหม่ กรอบมากค่ะทุกคน แค่นี้นะคะ อย่าลืมไปปลูกผักกินเองนะ ปลูกลงกระถางก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเล็กย้ายผักกาดลงกระถางเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูค่ะว่าใส่กระถางจะสวยไหมเนาะ แค่นี้ค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า